สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็คืออาชีพการเลี้ยงวัวนมนะครับ
วัวนมนะครับ มันจะท้องประมาณ 280 วัน หลังคลอด 1 ชั่วโมง เราสามารถทำการรีดนมของมันได้เลยนะครับ การให้อาหารนะครับ ตอนเช้ากลางวันเย็นนี้ให้ 3 มื้อ เราจะให้อาหารข้น 1-2 กิโล อาหารข้นนี่คืออาหารเม็ดนะครับ ส่วนอาหารหยาบก็ให้เหมือนกันเลยครับ เช้ากลางวันเย็นเหมือนกัน อาหารหยาบก็มีข้าวโพด ฟาง หญ้า เป็นต้นนะครับ ส่วนการผสม เราจะใช้การผสมเทียมแทนการผสมจริง เพราะว่าการผสมเทียมจะง่ายกว่าการผสมจริงนะครับ แต่มีโอกาสติดน้อยกว่าการผสมจริง พื้นของคอกวัวนมนี่นะครับ ควรเป็นพื้นคอนกรีต เพื่อที่จะง่ายแก่การทำความสะอาดนะครับ ส่วนการรีดนมนะครับ เราจะรีดตอนเช้ากับตอนเย็น 2 เวลานี้เท่านั้นนะครับ
อาชีพวัวนมเป็นอาชีพที่ดีอีกอาชีพหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนสามารถเลี้ยงกันได้ทั่วไปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ